ผมช่างเพชรจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้อยู่กับเครื่อง MacBook Air เอ หนึ่ง สาม เอ หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ อันนี้ลูกค้ามาในอาการจอเป็นเส้นนะครับ อันนี้หลังจากเปลี่ยนจอใหม่ไปแล้วนะครับ ไม่มีอาการจอเป็นเส้นเป็นอะไรแล้วนะครับ หลังจากเปิด test อยู่ประมาณวันหนึ่งแล้ว ครับ อันนี้เดี๋ยว test หลังจากเปลี่ยนจอนะครับ test กล้อง กล้องใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับ macbook นะครับ ไม่ว่าจะอาการไหน หรืออาการเหมือนในคลิปก็ตามนะครับ สามารถเอาเข้ามาให้ที่ร้านดูได้เลยนะครับ สามารถ search Google นะครับ ชื่อร้าน Smile IT Service นะครับ แล้ว add ไลน์ไปทักสอบถามสาขาได้เลยนะครับ ว่ามีลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนบ้าง ยังไงวันนี้ขอบคุณครับ